ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่ผม Stampmer TV วันนี้เราอยู่ในเกม ROV นะ ตอนนี้ผมเล่น ลาวิวนะ คือเอลสูโดนแบนนั่นแหละ ยิ่ง main ผมคือเอลสูนะ carry อ่ะเออ ผมที่เลือกเล่นลาวิวก็เพราะอะไร late game แรงดีเคยเล่นมาครั้งหนึ่งเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอยอนลาดไปแล้ว โอ้โห โดนเนี่ย โดนไปย้อน โดนไป ยืนแรกเลย โอ้โห ไม่ไหวหรอวะ กับย้อน ว่าฟาร์มคลีป่าแล้วกัน เบามากบอกตรงลาวิวต้นเกมเถอะเบาเบาอะ ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม โอ้โห ย้อนแรงชิปเลย โอ้โห แกจะวิวสี่แล้วฮือฮืออันติ ตันนานอยู่นะของลาวิวอันติ เควิวสี่ ส่งไปสักอัน เคตอนนี้เรามีเมดมาเติมโอเค โอ้โห โอ้โหถอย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  อันตรายบอกตรงโอ้โหแหลกแล้ว ย้อนแม่นมากอะ สวย โอ้โห ยิงไปก่อน โดนด้วย ช่วยช่วยช่วยตีนะ อืออือ ฟาร์มฟาร์มอะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เราต้องให้รวยนะเล่นลาวิว ต้องรวยเหมือนเล่นยอนนั่นแหละ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
บลาดกลับครั้งนี้
Nice assist.
โอ้โหมันแรงกว่าว่ะ ขอโทษด้วยโอ้ชีวิต
Super creep กำลังถูกส่งออกไป
ตามกันร้อยหนึ่งโอ้โห
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
เลือดแบบเลือดเลยติ่งแมวอะ โอ้ยก่อนเลยใช้สกินก่อนนะ ย้อนมาอีกแล้ว โคตรแรง โอเค น่าจะเอาป้อมได้ โอเค ซอยเลยซอย เริ่มแรงแล้ว แหลกด้วย โอ้โห ถอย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  คือแบบในแรงคือแบบเอลสูโดนแบนบ่อยมาก โอ้โห ถอยเลยทุกคน เฮ้ยอะไรกันเนี่ยไปช่วย ไม่ช่วยละเอรันดอร์ เคลียร์คีปก่อน โอ้แหลกแหลกแหลกเดี๋ยวเดี๋ยว เริ่มแรงเริ่มแรงสองร้อยแล้ว
ถอย
ส่งฮอนคูไปวิว โดนนะ สอยป้อมสอยป้อมตอนนี้ ได้ของดีอะ
Ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โอ้โห แลกกันแลกกันย้อน
Defeated an enemy. Double kill.
ป้อมแตกไปหนึ่ง
Your team has destroyed a tower. Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว Shut down.
ขอฟาร์มหน่อยนะ ไปดูดเลือดอะ เสียวไอ้นั้นมาก เสียวลิง โดน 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 สวย โอ้โห เริ่มเกิดแล้ว ย้อนฝั่งนู้นก็เริ่มมา ตูมตันไปสวย กิลเดอร์อย่างสวยเกมนี้ เอาวะ กรอนเอาเลยก่อน ก่อน โอ้ยก่อน ส่งฮอนคูไปสักนัด ไม่น่าโดน ใช่ด้วย โอ้โห แล้วยอนอีก
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
ส่งไปสักนัด ย้อนแรงมากอะ แบบขอกลับไปรีเลือดนะไม่ไหว สวย ไปหนึ่งนัด ตันไปสักหนึ่ง ไปช่วยละ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill.
ดูดเลือดหน่อย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
มีเลยอุ้ยย้อนมันโดนเกือบทุกนัดอะโคตรตึงอะย้อนเกมเนี้ย เราต้องอย่าห้าวนะตูมสตันไปหนึ่งที ถอยเร็วกีเดอร์เออ เปิดเปิดเปิดหมดเปิดหมดเปิดหมดแล้วก็ซอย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 โอ้โห รอดมาได้ไงนะ โอ้โห triple ลือโอ้โหสิบคิวเลย <coughs> โอ้โหเสียงหายเลยผมพูดกันว่าสิบคิว ไว้แล้วดอจากการนี้เออสวยสวยเออ สวยแล้ว โอ้ยก่อนสุดยอดไปเลยก่อน ย้อนไปแปดคิวเลย
Your team has destroyed a
เออสิบสิบสิบโอ้โห ส่งไปสักนัดเล่นๆ เอา dark ได้นะ เอาไม่ดีวะ เอา dark เลย
Nice assist.
ยิงไปสักหนึ่งนัดเผื่อโดนโยน
Enemy has been defeated.
ไม่โดนนะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
ลาวิเป็นตัวเล่นเล่นง่ายอย่างหนึ่งนะ ถ้าเกิดแบบเล่นง่ายมาก ถ้าไม่เกิดนี่อีกเรื่องอะ อีกอย่างหนึ่งมันต้องขึ้นอยู่กับทีมด้วยนะ เราต้องเอาสามทางนะ โอ้โหกำลังจะสามทางเลย ไม่เป็นไรช่างเถอะ เกมนี้ผมก็จบด้วยการชนะ และก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ